คุณผู้ชมคะปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะใครๆก็อยากสุขภาพดีใครๆก็อยากผอมใครๆก็อยากสวยนะคะแต่จะทำอย่างไรให้เรารู้เท่าทันผลิตภัณฑ์อาหารเสริมรวมไปถึงยาลดความอ้วนที่มีขายกันเกลื่อนตามท้องตลาดนะคะวันนี้เรายังคงพูดคุยนะคะกับทางสำนักสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.นะคะโดยท่านผู้เชี่ยวชาญด้านมาตรฐานอาหารนั่นเองค่ะเมื่อสักครู่นี้เราถามถึงในเรื่องของ บทบาทหน้าที่ของอย.ที่ไปกำกับดูแลในเรื่องของอาหารเสริมต่างๆนะคะทีนี้มาในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ที่มีการกล่าวอ้างว่ามีสรรพคุณลดความอ้วนหรือที่เราเรียกสั้นๆง่ายๆว่ายาลดความอ้วนเนี่ยค่ะทางอย.เองเนี่ยค่ะไปกำกับดูแลอย่างไรเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคค่ะ
ค่ะเนื่องเนื่องด้วยผลิตภัณฑ์ที่ที่กล่าวมาเนี่ยเขาพยายามเขาเรียกว่ายาลดความอ้วนปุ๊บเนี่ยมันต้องไม่ใช่อาหารแต่
เพราะมันขึ้นต้นด้วยยาแล้ว
ด้วยเขาด้วยว่ายาแล้วแต่เผอิญไปขายแอบขายอยู่ในเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตามเว็บไซต์
ค่ะ อืม
ถามว่าคำว่ายาลดความอ้วนเนี่ยในอาหารหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยอย.ไม่อนุญาตคำนี้อยู่แล้ว
อืม
เพราะเรามีความ การแบ่งงานกันระหว่างสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาในเรื่องของอาหารในเรื่องของยามันเป็นพรบคนละฉบับและจุดประสงค์ของแต่ละผลิตภัณฑ์แต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยก็มีความต่างกัน
อืม
นะคะดังที่ได้เรียนในช่วงต้นแล้วยาเนี่ยใช้รักษาโรคนะคะแต่อาหารเนี่ยกินเครื่องค้ำจุนชีวิตแล้วก็ให้มีสุขภาพดีนะคะตอนนี้ในเรื่องของการที่เขามีการกล่าวอ้างว่าเนี่ยมันเป็นยาลดน้ำหนักในในอย.ทำอะไรบ้างจริงๆเนี่ยตรงนี้อย.เนี่ยมีหน่วยงานสำหรับที่จะดูแลสำหรับเรื่องร้องเรียนทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นยาอาหารเครื่องสำอางที่มีการกล่าวอ้างที่กล่าวอ้างเกินจริงเนี่ยเราก็จะไปส่งเรื่องเข้ามาไม่ว่าท่านเป็นผู้บริโภคท่านก็จะสามารถส่งข้อมูลเนี่ยเข้ามาหาเราได้นะคะโดย
ค่ะ อืม ค่ะ
ทาง โทรศัพท์หมายเลขหนึ่งห้าห้าหกนะคะหรือว่าทาง
อืม
แอปหรือว่าทางอีเมลหรือทางโทรศัพท์เนี่ยส่งเข้ามาได้หมดแล้วเราทำยังไงนะคะเราก็จะมีการส่งไปหาข้อมูลที่ท่านให้มาเนี่ยจริงไหมแล้วก็ไปืสืบดูแล้วถ้าเกิดเป็นในเรื่องของทางเว็บไซต์หรืออะไรต่างๆหรือว่าทางเอ่อ
อ ม
เรียกว่าอะไรสื่อต่างๆเนี่ยนะคะถ้าเป็นทางทางเว็บเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีการประสานเพราะว่าเราไม่สามารถสั่งปิดได้โดยทันทีนะคะเพราะเว็บต่างๆเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับทางอย.นะคะมันก็ต้องไป
ค่ะ ค่ะ อืม
ขอความอนุเคราะห์ให้เขาสั่งปิดนะคะทางกสทช.หรือทางกระทรวง
อืม
ไอ ซี ที ก็แล้วแต่หน่วยงานที่กำกับดูแลตรงนั้นช่วยสั่งปิดแล้วเราก็พยายามที่จะแถลงข่าวบอกมาเลยว่าเราไปจับที่ไหนมาตัวไหนไม่ถูกต้องซึ่งตรงนี้ขณะนี้เป็นเป็นการที่ว่าให้ข้อมูลที่ทันกับเหตุการณ์อย.ก็มีเรื่องของอย.ของแอปพลิเคชันของอย.เพื่อที่จะเข้าไปสืบค้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ขออนุญาตโชว์ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะยินดีเลยค่ะ
เราเรามีแอปพลิเคชันนะคะเรามีอย.
อยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
นะคะซึ่งซึ่งแอปตรงนี้สามารถเอาไปดาวน์โหลดได้นะคะซึ่งท่านเนี่ยสามารถไปค้นได้เลยนะคะสามารถค้นในเลขที่ของผลิตภัณฑ์สุขภาพไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางวัตถุอันตรายและก็อาหารนะคะเข้าไปค้นดูได้นะคะแล้วก็ยังสามารถ
ค่ะ
ดาวน์โหลดข้อมูลต่างๆ คำนวณในเรื่องของแคลอรี่ของร่างกายด้วยนะคะ คิวอาร์
อืม
code เนี่ยท่านเอาไปสามารถใช้มีประโยชน์กับท่านมากมายนะคะอันนี้เดี๋ยวก็มอบไว้ให้กับทาง
ค่ะ รายการเลยขอบคุณมากค่ะ
ผู้จัดค่ะ ค่ะนะคะ
ก็คือคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากจะมีเหมือนมีอย.อยู่กับเราตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
ใช่
ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ อย. Smart Application ค่ะ อย. เป็นภาษาอังกฤษนะคะ O R Y O R แล้วก็ Smart นะคะ Application ค่ะ ก็ในนี้จะมีฟังก์ชันการใช้งานที่เราสามารถเข้าไปตรวจสอบได้เลย
ได้เลยรวมไหม
ไม่ใช่แค่เฉพาะอาหาร
อ่า
หรือว่ายารวมไปถึงเครื่องสำอาง
ใช่ค่ะ
วัตถุอันตรายได้ทั้งหมดเลยอ๋อ
ค่ะ นะคะแล้วก็สามารถร้องเรียนผ่านที่นี่ก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีช่องทาง
อืม ค่ะ อันนี้ก็จะจะได้เข้าถึงง่าย
ค่ะ
แล้วก็ตรงมากด้วยนะคะ
ค่ะ
รวดเร็วเลยทีเดียว
ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางของอย.ที่พยายามจะทำให้มันทันสมัย
ปรับปรับปรุงให้ทันกับเหตุการณ์มากที่สุดเท่าที่จะพอทำได้ณขณะนี้
อ๋อ ค่ะแต่นอกเหนือจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ค่ะ
นอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ที่กล่าวอ้างว่าเป็นยาลดความอ้วนแล้วที่เราเห็นในท้องตลาดค่ะ
ค่ะ
มันยังมีพวกผลิตภัณฑ์ช่วยทำอะไรนะคะ ผิวขาว
ผิวขาว
เอ่อ ออร่าต่างๆ แบบนี้ พวกสรรพคุณเหล่านี้ที่กล่าวอ้างเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ผ่านอย.หรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ผ่านค่ะเพราะว่าถ้าถ้าเป็นบอกว่าผิวขาวนี่อาจจะเป็นเครื่องสำอางอาจจะเป็นผ่านนะคะ
อ่า
เครื่องสำอางอาจจะให้ว่าทาแล้วผิวขาวเนียนนุ่มอย่างเงี้ยมันเป็นสรรพคุณของการใช้เครื่องสำอาง
อืม ค่ะ
นะแต่อาหารนะไม่ไม่ใช่ นะคะอาหารไม่ใช่เพราะฉะนั้นในแง่ของการที่เขากล่าวอ้างทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นอะไรที่ของอาหารเนี่ยคงจะไม่มีการกล่าวอ้างในแง่ของของความสวยงามนะคะในเรื่องของเอ่อ
อืม ค่ะ
เอ่อความ การที่ทำให้สรีระอึมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะไม่มีเรื่องเรื่องอย่างนี้ชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าท่านคิดเลยว่าเฮ้ยอันนี้ต้องไม่ใช่เสริมอาหารที่อย.ผ่านแน่นอนถ้ามีคำว่าลดน้ำหนักทำให้ผิวสวยกระชับผิวพรรณอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยไม่ใช่อาหารทั้งนั้นไม่ใช่คำกล่าวอ้างที่อาหารเราจะอนุญาตให้กับผู้บริโภคได้รับใช้กับผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไม่อนุญาตทั้งสิ้น
อืม ค่ะ อือฮึแล้วทางอย.เองมีมาตรการในการตรวจสอบดูแลผลิตภัณฑ์เหล่านี้อย่างไรบ้างคะ
นะคะ เออเราเราในแง่ของการที่มันมีเรื่องของสื่อต่างๆเนี่ยเราก็จะมีกลุ่มหนึ่งเนี่ยคอยดูตัดข่าวแต่สื่ออย่างเดียวนะคะ ตัดข่าวแต่สื่ออย่างเดียวอันไหนที่ไม่ถูกต้องนะคะเราก็จะทำดำเนินคดีนะคะซึ่งตรงนี้ถามว่าปีหนึ่งเยอะไหมมีแล้วก็มีทางส่วนที่ทางผู้บริโภคเนี่ยร้องเรียนเข้ามานะคะเราเราก็เป็นเป็นหมื่นๆนะคะแต่ส่วนที่ผิดเนี่ยประมาณสักสี่ร้อยกว่ารายที่เรานะคะมีการดำเนินคดีไปในปีที่ผ่านมา
อืม ค่ะ อือฮึอือฮึ
แล้วก็มีที่เรื่องร้องเรียนก็ประมาณเกือบร้อยราย
อือฮึ
นะคะซึ่งอันนี้ก็อาจจะผิด ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นเรื่องของโฆษณาก็ผิดแน่นอน
ค่ะเรื่องไหนที่โดนร้องเรียนมามากที่สุดคะท่าน
ค่ะ ถ้าถ้าเป็นเรื่องร้องเรียนถ้าเกี่ยวกับในเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อการกล่าวอ้างในแง่ของของการ
การกล่าวอ้างสรรพคุณเกินจริงอย่างเงี้ยค่ะ
การกล่าวอ้างสรรพคุณเกินจริงการลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็กล่าวอ้างในแง่ของการลด
อ่า
เบาหวานช่วย เบาหวานความดันหัวใจอันนี้ไม่ใช่ทั้งนั้น นะคะก็จะเป็นทำนองนี้แต่ว่าบางครั้งเนี่ยผู้บริโภคเองเนี่ยก็ไม่มั่นใจเนาะเออคิดว่าน่าจะใช้ได้น่าจะมีจริงอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากว่าต้องการที่ให้ตัวเองดูดูดีเพราะฉะนั้นเรื่องของแอปแอปพลิเคชันของอย.เนี่ยจะช่วยท่านได้เยอะมากเลยว่าอันนี้มันไม่ถูกต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
คีย์ข้อมูลเข้าไปถามได้นะคะมันก็จะเป็นช่องทางที่ได้ด้วยความรวดเร็วบางครั้งเนี่ยก็มีคนโทรเข้ามาถามนะคะ
อืม อืม
เนี่ยตัวกินตัวนี้ มีใยอาหารผสมนู่นนี่นั่นอ่ะกินได้ไหม
อืม
ถามว่ากินได้ไหมถามว่าเออจะกินทำไมคะมีเลขอย.เลขนี้ถูกต้องไหมตรวจสอบแล้วถูกต้องทุกอย่างกินได้ไหมคะเออกินดีไหม
อืม
เออไม่ทราบว่าเออท่านเป็นอะไรคะทำไมทำไมถึงอยากทานขออนุญาตสอบถามนิดนึงอยากลดน้ำหนักอ่ะน้ำหนักมันเยอะ
ค่ะ อ่า
แต่ตัวนี้เขาโฆษณาแต่ว่าดูข้างๆกล่องแล้วมีข้อความโฆษณาไหมคะไม่มีคนขายเขาบอกกินแล้วมันลดน้ำหนัก
อ๋อ
นะคะอย.ไม่ได้ให้แต่สมมติในกรณีที่มันเป็นใยอาหารเนี่ยเราบอกว่า ถ้าเขามีใยอาหารในปริมาณได้สัก สองจุดห้า กรัมต่อในการกินหนึ่งครั้งนะคะเราก็จะให้เขากล่าวอ้างว่าช่วยระบบขับถ่าย
ค่ะ อืม
ช่วยนะทำให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติอะไรประมาณแค่เนี้ยเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้ก็เป็นแค่เนี้ยแต่ไม่ได้ช่วยลดน้ำหนัก
อ้าวแล้วเลยกรณีแบบนี้กรณีที่โอเคกล่องระบบแบบนี้ชัดเจนตรงตามที่อย.ออก
อ่า ค่ะ
แต่ผู้ขาย
ไปกล่าวอ้าง
หรืออ่าไปกล่าวอ้างสรรพคุณเกินจริงแบบนี้เราจะมีมาตรการอะไรหรือเปล่าคะเพื่อไม่ให้ผู้บริโภคเนี่ยหลงผิด
ตรงตรงนี้ลำบากนะคะเพราะมันเป็น two way กันแค่คนสองคนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผู้บริโภคเนี่ยจะติดอาวุธได้ก็อาจจะต้องใช้อย.แอปพลิเคชันตรงนี้ไปดูนะคะว่าหรือไม่ก็สอบถามเข้ามาว่าตกลงจริงๆให้ไหมก็ถามบอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าตรงที่กล่องไม่เขียนนะคะข้อมูลไม่มีเนี่ยก็แปลว่าอย.ไม่ให้
อ่า อืม ค่ะ
ถ้ามีถ้ามีอย.ให้มันจะต้องอนุญาตให้เขียนได้ถ้าเลขถูกต้องทั้งหมดนะคะ
อืม
มันก็จะไม่มีนะคะเขาก็พยายามบอกเนี่ยแต่เขาอยากลดน้ำหนักมากเลยจะให้ทำยังไงก็บอกว่าก็ท่านก็ต้องหยุดกินให้มันน้อยลงแล้วออกกำลังกายให้มากขึ้น นะคะก็ต้องตอบไปประมาณนั้น
ค่ะในฐานะที่เป็นผู้บริโภคด้วยนะคะเราจะดูได้อย่างไรล่ะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นอยู่ตามท้องตลาดเนี่ยมันได้มาตรฐานจริงแล้วก็มีคุณสมบัติตรงตามอย่างที่เราต้องการจริง
ค่ะ ถ้าถ้าเป็นอาหารโดยโดยทั่วๆไปนะคะคำว่าคุณสมบัติตรงกับที่เราต้องการอาหารอันแรกเราต้องการความอร่อย ต้องการรสชาติ
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็มีคุณภาพมาตรฐานไหมอันนี้อาจจะต้องดูตัวภาชนะบรรจุเขาอะค่ะอย่างเช่นว่าถ้าเป็นกระป๋องกระป๋องก็ต้องไม่บวมกระป๋องก็ต้องไม่มีสนิมเกาะกระป๋องไม่
อืม
บูบี้อะไรอย่างเงี้ยฮะฉลากครบถ้วนถูกต้องอันนี้ก็การดูปัจจัยภายนอกรอบที่หนึ่งถ้าว่าเขาเป็นของเสริมอาหารเราจะดูอะไร
ค่ะ อืม อา
เราก็ต้องดูกล่องฉลากข้อมูลที่เขาเขียนนะดูทั้งหมดอาจจะตรวจสอบเลขอย.ดูส่วนประกอบมันนะคะแล้วถ้าถ้าเขามีการกล่าวอ้างแน่นอนเลยต้องจำไว้ว่า ไว้ในหัวใจเลยว่าอย.สำหรับกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่ให้คำกล่าวอ้างในแง่ของการรักษาหรือบรรเทาอาการของโรคหรือเพิ่มความสวยงามอันนี้ไม่มีนะคะอ้าวแล้วอย.อนุญาตไปได้ยังไง
อืม อืม ค่ะ อา
อันนี้อนุญาตในแง่ของความปลอดภัยที่เขาจะใช้ได้แล้วก็มีปริมาณที่กำหนดไว้ที่ตัวฉลากว่าให้กินเท่าไหร่เพราะตัวนี้อย่าลืมนะคะเรากินเสริมกับอาหารเพราะเราคาดว่าเราขาดแคลนตัวนั้นร่างกายเราขาดแคลนเราเป็นผู้ที่คิดว่าเราควรจะได้รับเพราะฉะนั้นเมื่อผู้บริโภคคาดว่าตัวเองขาดแคลนและอยากได้รับนะฮะอย.ก็ให้เลขเฉพาะกับตัวผลิตภัณฑ์นั้นๆแต่ไม่ได้ให้ในแง่ของการกล่าวอ้างสรรพคุณคุณประโยชน์เราดูในเรื่องของความปลอดภัยดูในเรื่องของสถานที่ผลิตถ้าเขามาขอแล้วดูในเรื่องของสเปคของตัววัตถุดิบทุกตัวที่เขาจะใช้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะวัตถุดิบตัวนี้มาตรฐานตัวนี้ใช้ได้ไหม
อืม
นะคะแล้วผลิตผิดอย่างเงี้ยโอไหมแล้วอายุการเก็บได้เท่านี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อย.เนี่ยดูให้เพราะว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยมันจะหลากหลาย
เยอะมากค่ะค่ะ
แทบจะครอบจักรวาลหาหามาตรฐานเฉพาะเจาะจงไม่ได้แต่เราจะมีมาตรฐานเรื่องของสารปนเปื้อนมาตรฐานเรื่องของจุลินทรีย์มาตรฐานของโลหะหนัก
อืม
อันนั้นที่เราจะครอบคลุมให้ได้แต่พอเป็นสารสำคัญแต่ละตัวที่เขาใช้เราก็จะมาดูว่ามันพอที่จะใช้และให้เสริมตัวนั้นได้บ้างไหมอย่างเช่นในเรื่องของใยอาหารอ๋อแน่นอนมันเป็นสิ่งที่ไม่มีแคลอรี่แต่ร่างกายต้องการนะคะอาจจะเป็นการชงเป็นเม็ดถ้าเป็นเม็ดเราก็ต้องบอกว่าถ้ากินใยอาหารแบบเม็ดต้องกินน้ำตามนะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งถึงสอง แก้วเพราะไม่งั้นมันจะไปพองระหว่างที่ท่อตรงไหนมันอาจจะอุดตันได้กับร่างกายของเราเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นคำเตือนแต่ว่าถ้ากินอย่างนี้แล้ว
อืม
ถ้าเขาไม่ไม่ออกกำลังกายไม่กินผักเพิ่มขึ้นระบบขับถ่ายเขาอาจจะไม่ได้ดูดี
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นมันไม่มันเป็นอะไรที่เขาคิดว่าเขาขาดเรื่องของใยอาหารเขาจึงกินเสริมหรือว่าเขาขาดวิตามินและแร่ธาตุเขาถึงจะกินเสริมแม้แต่วิตามินและและก็เกลือแร่ที่เราอนุญาตหรือแร่ธาตุที่เราอนุญาตให้เติมเนี่ยเรายังมีปริมาณจำกัดนะคะเพราะเราคิดว่าท่านต้องกินอาหารอย่างอื่นแล้วเพราะฉะนั้นปริมาณที่เราให้ใช้เนี่ยมันจะมีปริมาณสูงสุดที่ให้ให้ไป
ค่ะ อืม อา
ซึ่งมันก็จะไม่ใช่ปริมาณแบบวิตามินซีเราก็ให้ประมาณหนึ่ง หกสิบมิลลิกรัม
ค่ะ
แล้วค่านี้มาจากไหนมันมาค่าจากที่มีการคำนวณมีการค้นคว้าศึกษาวิจัยมานานแล้วว่าคนไทยต้องการได้รับวิตามินซีอย่างน้อยวันละหกสิบมิลลิกรัมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านกินเสริมเราก็ให้หกสิบมิลลิกรัมเพราะท่านจะได้รับวิตามินซีจากพืชผักผลไม้ที่ท่านรับประทานหรืออะไรก็แล้วแต่ในตลอดวันนั้นอยู่แล้วอันนี้เพื่อกินเสริมคิดว่าขาดแต่ถ้าเกิดวิตามินซีเป็นยามันจะมีขนาดสักประมาณพันหนึ่งห้าร้อยอันนั้นกินเพราะว่าป้องกันโรคนะฮะอันนี้กินเพื่อเสริมให้ได้ร่างกายได้รับวิตามินให้ครบถ้วน
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
จุดประสงค์ต่างกัน
อะฮะ
ค่ะ
ก็คือถ้าตัวดิฉันเข้าใจนะคะแล้วก็จะขออนุญาตสรุปแบบนี้ถูกต้องหรือไม่
ค่ะ
เดี๋ยวต้องให้ทางคุณมาลีชี้แจง ก็คือง่ายๆ ผลิตภัณฑ์ที่เราเห็น ไม่ว่าเราจะไปซื้อไปอาหารเสริม
ค่ะ
หรือว่าอาหารทั่วๆไป ถ้าเห็นสลากอย.แปลว่าผลิตภัณฑ์นั้นผ่านเกณฑ์มาตรฐานสามารถรับประทานได้
ต้องตะแล้ว
โดยไม่เป็นอันตรายแต่ต้องตามปริมาณที่ทางอย.ได้กำหนดไว้ข้างกล่องถูกต้องหรือไม่คะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าอันอันที่ว่าขณะนี้เองมันก็อันนั้นก็น่าจะเป็นอันที่ถูกต้องที่สุดนะคะดูความครบถ้วนของข้อมูลด้วยดูชื่อผู้ผลิตมีไหมตามหาได้ไหมนะคะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม อ่า ค่ะ อือฮึแต่ทางที่ดีถ้าเราไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
นี่เลยค่ะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรวจสอบได้ง่ายๆด้วยตัวคุณเองเลยนะคะอ่าอันนี้ง่ายที่สุดนะคะแล้วก็รวดเร็วที่สุดแล้วก็ล่าสุดค่ะยังมีกระแส
ใช่ค่ะ
ผ่านทางสังคมออนไลน์นะคะเกี่ยวกับยาตัวหนึ่งค่ะชื่อว่ายาร่วมว่านหัวใหญ่สมุนไพรประดงร้อยเก้าอวดอ้างสรรพคุณในการรักษาโรคค่ะตรงนี้
ลักษณะอันนี้นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเป็นยา
อืม
หรือว่าจะเป็นเครื่องสำอาง
ค่ะ
แน่นอนนะคะตัวนี้แน่นอนเลยว่า เอ่อยานี่ต้องได้ใช่ไหมตะกี้ตะกี้บอกแล้วว่าถ้ายาใช้รักษาโรคแต่ตัวนี้ใช่ไหมอันนี้ดูชื่อสิคะ
อืม
ยาเขาชื่อว่า
ยาร่วมว่านหัวใหญ่สมุนไพรประดงหนึ่งร้อยเก้าค่ะอวดอ้างว่าสามารถรักษาโรคได้ถึงหนึ่งร้อยเก้าเลยทีเดียว
อ่า
เออเขาบอกว่ามีขายเกลื่อนในต่างจังหวัดนะคะมีฉลากปลอมด้วย
ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะอันนี้เป็นเป็นยาที่อย.ไม่ได้ขึ้นทะเบียนแน่นอนเพราะว่ายายาแต่ละชนิดจะมีสารสำคัญนะคะที่จะใช้รักษาโรคเฉพาะโรคใดโรคหนึ่งหรือโรคที่มันเกี่ยวข้องแต่ไม่ใช่หนึ่งร้อยเก้าโรคแน่นอนเพราะฉะนั้นอันนี้ชัดเจนเลยว่ามันต้องไม่ใช่นะคะแล้วมันก็จะไม่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของผู้ที่
ค่ะ ค่ะ อืม
คิดว่าเออส่วนใหญ่บางครั้งเนี่ยมันจะมีโรคเรื้อรัง
อ๋อค่ะ
นะคะ มีโรคเรื้อรังที่เอ่อ ผู้บริโภคเองเนี่ยที่มีอายุเยอะๆแล้วเนี่ยนะคะก็มามาจากในเรื่องของบ้านเราจริงๆบ้านเราเนี่ยมันจะมีสมุนไพรเยอะ
ค่ะ
บ้านเราเนี่ยจะมีเอ่อเขาเรียกว่ามีสูตรตำรับที่เป็นยาใช้รักษาโรคทางอายุวัฒนะเนี่ยมากมายที่ดีๆก็เยอะมากแต่ด้วยเหตุอันนี้ไปต้องเล่าเรื่องของประเภทเรื่องโบราณหน่อยนะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของเรื่องโบราณว่าจริงๆยาสมุนไพรของประเทศไทยเนี่ยมีมานานแล้วสูตรตำรับดีๆก็มีเยอะแต่แต่ด้วยที่คนต้องการ
อืม
ไม่มีจริยธรรมในการประกอบอาชีพนะคะก็มีการปลอมแปลงสูตรเนี่ยทำให้ยาโบราณเนี่ยไม่เจริญเท่าที่ควรนะคะแล้วก็ทำให้แล้วก็ไปแอบอ้างว่ารักษานู่นนี่นั่นได้เหมือนเคสรายนี้มากมายนะคะแล้วก็แอบอ้างเพราะถ้าอย.ไปตรวจสอบทุกอย่างที่เขาพูดถึงในนี้ไม่ไม่มีไม่มีตัวตนเลย
ค่ะ อืม
ไม่มีข้อเท็จจริงอยู่เลย
คือไปตรวจสอบแล้วไม่มี
ไม่มีตัวจริงอยู่เลย
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตามหา ตอนนี้เราจะตามหาได้ยังไงถ้าผู้บริโภครู้นะคะรู้แหล่งผู้ผลิตเนี่ยช่วยแจ้งด้วย
ค่ะ อืม
นะเพราะยาเนี่ยก็จะโทษหนักนะคะแล้วบางครั้งเนี่ยใช้กับผู้ป่วย ทำให้เขาเนี่ย มีอันตรายมีผลกระทบถึงแก่ชีวิตได้ถ้าเขาไปหาแพทย์ไม่ทันถ้าเขาเป็นไม่สบายเป็นโรคอยู่แล้วนะคะเพราะอันนี้ยิ่งอันตรายมากๆที่ไปใช้กับผู้ป่วย
อ่า ค่ะ อืมแล้วก็มีการกล่าวอ้างสรรพคุณด้วยนะคะว่าถ้า
ค่ะร้อยเก้าโรค
อ่าผู้ป่วยทานยาชนิดนี้ตั้งแต่หนึ่งร้อยเม็ดขึ้นไปเนี่ยจะเป็นยาอายุวัฒนะโอ้ดิฉันว่าจะอยู่ถึงอายุวัฒนะหรือเปล่าถ้าทานถึงหนึ่งร้อยเม็ดขึ้นไปนะคะแล้วก็โอ้รักษาได้สารพัดโรคเลยค่ะหนึ่งร้อยเก้าโรคนะคะช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะคะว่าเอ๊ะแล้วก็ยาแผนโบราณเนี่ยแหละค่ะถ้าเราเป็นผู้บริโภคเนี่ยเราจะดูอย่างไรว่ามันปลอดภัยนะคะพักกันสักครู่ค่ะ